ยากดำนาว่าซั่น เอาสำหรับแนวทาง
ครับ
เป็นจังได๋ก็พ่อ ที่ว่าอาจารย์เพิ่นให้จังได๋ก็งวดที่ผ่านมา
นี่ก็
ที่ว่าเกือบสามแตกบ่
เกือบแตก เกือบแตก แต่ว่ามันผิดแต้มหนึ่ง เพิ่นให้เก้า เพิ่นให้ 391 บ่
391
แม่น
โอ้
เลขออก 392
แม่น
โอ้ สิวเฉียดได้ต้นนี่
สิวเฉียดนี่ว่า ก็ซั่นมันได้เงิน
แม่นได้เงินได้ทองได้เสีย
มันบ่ได้ขึ้นได้ลง
เออ คือมันตั้งแต่นั้นมันได้เงินจ่ายค่าที่วัดเลย ครับ
มันนี่เพิ่นได้มา แต่ว่าฝันกับแม่น ว่าฝันกับแม่นว่าซั่น
ของอาจารย์
ของอาจารย์
โอ้ เอาพี่น้องมาฟังนำกัน ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ที่เด็ด บอกแม่ออก ไปจังหัน บอกพ่อออกแม่ออก หาซื้อให้ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องซื้อตัวนี้
มันเลยก็เลยว่าถ้าฝันนั่น เพราะว่าสิฝันก็บ่แม่นว่าซั่น
เออ
ก็นั่งนั่นด้วยมันก็นี่แหละ มันลอยมาว่าซั่นว่า
โอ้
มันลอยมา มาห้าตัวว่าซั่น
ปาดโธ่
แล้วมันมาห้าตัว มันบ่ฮอดหก
โอ้ คือบ่เอาครบหกตัวว่าดิ
เอา รางวัลที่หนึ่งพุ้นเลยเตี้ย
มันบ่มา มันมาลอยแป๊บมา มันหยุดอยู่แป๊บหนึ่ง มันก็เลยหายวับไปว่าซั่น
โอ้
มันมา 33 ก็เลย 888 ว่าซั่นนะ แต่ว่าบัดนี้ก็เลยบอกกับเราว่า มัน 388 ซั่นดอก
โอ้
มันมาซั่นนี่มันเป็น 388 ซั่นดอก
33883 ว่าติพ่อ
มันอันแม่นละ มันไม่แปดตัวนี้ มัน
เออ
บ่ 88 มันแปดสามตัว
แปดสามตัว
แม่น
โอ้
แต่ว่าเนี่ยมาตีว่ามันจะเป็น 388 มันมาแบบนี้ว่าซั่น
โอ้
3883 นั่นน่ะ
สามตัว
แม่นั่น การสามตัวมันจะ 388 จังซี่นะ
ตามที่จริงมันสิมาสาม แม่นบ่
แม่น เออ นี่มันสิได้มาแบบนี้
เออ มันจะมาแบบนี้
โอ้ มา 33888
แม่น มันลอยมา มันก็เลยมาจังซี่ มันมาหยุดอยู่แป๊บหนึ่งก็เลยหายแป๊บไปว่าซั่น
หยุดให้เบิ่งให้เห็นตัวเลข
แม่น
โอ้
ครับ
ห้าตัวติ
มันมาห้าตัว คันแม่นหกตัวก็จะแม่นรางวัลที่หนึ่ง
เออ
อันนี้มันมาเป็นปริศนา มันมาแบบเป็นปริศนา มันจะแบบเป็น 83883 เท่านี้ละ นั่นแหละ
เพราะนั่นตัวเนาะ
3883 นี่ละ
เออ สองตัว 3883 นี่เนาะพ่อ
แม่น
ถ้าเป็นสามตัว
88 นี่แหละ
เออ 388
เออ 388 กับ 8338 เท่านั้น
มันที่ โอ้ จะมีซ้ำนี่เนาะ เลขมันมีแต่ขั้นตัดแปดออก เหลือแต่ตัวเดียวกับ 3883 ตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
มีอยู่แค่นี้เนาะ
มีแค่นี้เนี่ย
ตัดเอาเลยพี่น้องเด้อ
มันนั่นมาที่มันของอาจารย์เพิ่น
อันนี้เป็นของอาจารย์เนาะ แม่น พ่อเนาะ
ว่าหันว่าก็
แล้วหันกันสองเอ้ย
391 แม่น
391 อันนี้เป็นเลขอาจารย์
แม่น
เพิ่นบอกให้เลขพระอาจารย์ครับพี่
แต่ว่าของพ่อนี่มัน 762 บัดนี้
โอ้ พ่อนี่
ของพ่อ 762
ส่วนตัวของพ่อนี่
เออ
แม่น
อ้าว ได้มาจังไหนพ่อ
ฮะ
ได้มาจังไหน
อันนี้มันเขามาอาบน้ำนำ
เอ้ย
เขามา
โอ้ เลขน้ำมนต์
แม่น
ทุกเทื่อที่ว่าคันผู้ใดมีการเฮ็ดอันนี้มันเข้าเลย
แม่น เขามาอาบน้ำนำแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
โอ้
มันก็ได้ขึ้น 762
ขึ้นเห็นอยู่ขันน้ำมนต์
อยู่คุน้ำมนต์นั่นน่ะ
762 792 เด้อพี่น้องเด้อ
ยังได้ก็บ่ไปละ 92 อะ
ฮะ
ยังได้ก็บ่ไป
ติ
แม่น
หกคือหกแม่นบ่พ่อ
คือหกเลย
โอ้
ยังได้ก็บ่ไป
ตัวเลขก็พ่อ
ฮะ ของพ่อ
เออ
762
762
แต่ก็มันเคยถือยามมันจ้างคนดำนาอยู่
ครับ
เออ ช่วงจังหวะอะ
เออ ช่วงจังหวะ
เออ
ปีนั้นก็บอกเขาซื้อที่ลงดำนาคือละ บอกเขาซื้อ มันได้ถือ 30,000 ได้จ้างคนดำนา
พอได้ค่าลงนาเลยเตี้ย โอ้ เลขลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาอาบน้ำมนต์ ก็เลยถือเฮ็ดอ่างน้ำมนต์ไปพร้อมเลย
มันอาบน้ำอยู่นี่ล่ะ มาอาบน้ำพอนี่
โอ้ มาอาบอยู่บ้านพ่อเลย
มาอาบอยู่นี่ล่ะ
โอ้
มาแต่อำเภอหนองแสง
โอ้
โอ้ มาไกลเติบอยู่นี่
ซุมเขานับถือเขามาประจำ
อ้าว ซุมฮู้จักเนาะ
แม่น ซุมเขาเคยได้ เคยเซา เคยหายนำ
โอ้ ปีนี้มันหลายคน คนที่สับสน เป็นเลขส่วนตัวของพ่อนี่คือ 762
แม่น เท่านั้นคือเดียว
762 ก็ตัดเอาเนาะ
ตัดเอาครับ
76 62
ครับผม
72
72 เท่านั้น มีสามตัว แต่ว่า 388 นี่มีที่ 38 กับ 88 เท่านั้น
นะ
เป็นเลขของคุณอาจารย์ ต่องวดตั้งแต่ที่แล้วเพิ่นก็ให้มากก็คือ 391 งวดที่แล้วเกือบแตกสามตัว
นะ
สำหรับงวดนี้คันที่เขียนสามตัวอย่างเดียว บ่เขียนสองตัว บัดเอฟซีปฏิว่า โอ้ย บ่ตัดให้กับสามตัวนี้แล้วปฏิว่า
เอากันไว้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย 33 มื้อละ
ครับ 3388 เนาะ
33 เห็นบ่นั่นอยู่รถ
เออ เออ นั่น ไปได้อีกอ่ะ
มันเคยออกอยู่
3388 ปัจจุบัน
เขาถามอยู่ เขาถามว่าผู้ใดขี่รถนั่นวะ
เออ เคยมานี่เจ้
คนขี่ซั่นดอก
คนขี่คือกันนั่นละเอาดิ
เอามักเบิ่นมักเป่ากับ 3388ได้พี่น้องเด้อ
เอา ครับผม เลขบ่หลายตัวหรอกครับ
อืม
388กับ762
อ่า
เป็นรางวัลที่หนึ่งพอดี
อื
เอาไปต่อกันนะครับแต่ว่ามันชุดไฟชุดมันเนาะครับเนาะ
ม
เป็นบ่ล่ะ
ครับเห็นไหมพ่อโอ้ยเนาะ
อืม
ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางของพ่ออาจารย์ศรีเนาะครับเนาะ เม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียวครับครับนอกนั้นก็ตัดสองตัวเอาครับ
แต่มัน
FC ครับผม
แต่ว่า62มันก็เข้ายายเจ้าอยู่ดิ
62งอนสิ
แม่น
โอ้กระแสไม่แห้งว่าเขาพ่อ
เข้าได้ มันมาหลายอาจารย์
ครับผม
ยังไงเขาว่าสายลับคอมเมนต์ก็มา 62
โอ้ครับผม
อาจารย์ออดดีอิหยังกัน 62 หลายอาจารย์อยู่
อ่า โอ้ กระแสมาดังอยู่ติ
อืม
มันบังเอิญมาเจอกันเนาะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางพ่ออาจารย์ศรีได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝากตอน FC ครับผม
ขอบบทขอบคุณพ่ออะไรครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ
เห็นกันไหมพี่น้องเห็นกันไหม
มาพอดีว่าเขากล้องก็
ตัดเอาครับผมเนาะ3388ครับผมเนาะ762ตัดเอา เนาะเอาตามนั้นครับผมเนาะขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆน้ำกันครับผมสำหรับพ่ออาจารย์ศรีครับผม